สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับสถาบันทิศทางไทยได้มีข้อมูลข่าวสารจากสบคมานำเสนอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับได้ทราบกันเลยนะครับ โฆษกสบคเผย 6 พื้นที่โซนแดงไม่จำเป็นอย่าไป ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือที่รู้จักกันในนามของสบคนะครับระบุปัจจัยเสี่ยงแพร่กระจายเชื้อโควิด -19 6 พื้นที่โซนแดงต้องรีบจับตาในขณะที่การติดเชื้อรายใหม่ในต่างจังหวัดมากกว่ากรุงเทพมหานครนายแพทย์ทวีสินนะครับกล่าวว่าในรายละเอียดเมื่อจำแนกตามพื้นที่รวมมี 6 พื้นที่ที่จะต้องทำการพิจารณาเป็นพิเศษคือกรุงเทพมหานครและนนทบุรียังมีตัวเลขที่สูงส่วนการกระจายตัวของผู้ป่วยตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 29 มีนาคม 2563 ในต่างจังหวัดมี 5 พื้นที่ที่จะต้องพิจารณากันนะครับได้แก่ 1. ภาคใต้ฝั่งอันดามันจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดกระบี่จากคนทำงานในสถานบันเทิงร้านอาหารโรงแรมขับรถรับจ้าง 2. จังหวัดชายแดนภาคใต้จากการที่เข้าร่วมพิธีศาสนาที่มาเลเซียและแพร่เชื้อไปยังผู้ใกล้ชิด 3. จังหวัดชลบุรีจากชาวต่างชาตินั่งร้านเหล้าและมาจากกรุงเทพมหานคร 4. จังหวัดสระแก้วจากคนที่ทำงานที่ปอยเปตประเทศกัมพูชาและ 5. จังหวัดอุบลราชธานีจากผู้สัมผัสกับเซียนมวยจากกรุงเทพมหานครคนทำงานที่ปอยเปตสิ่งที่เน้นย้ำของการติดเชื้อรายใหม่ของแต่ละวันเป็นการติดเชื้อรายใหม่ในต่างจังหวัดมากกว่ากรุงเทพมหานครตั้งแต่วันที่ 21 มีนาคม 2563 เป็นต้นมาเพราะฉะนั้นมาตรการจะสอดคล้องกับสิ่งต่างๆประชาชนจะต้องช่วยการดำเนินการให้เร็วที่สุดนายแพทย์ทวีสินกล่าว และนี่นะครับก็คือข่าวสารประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 ที่สถาบันทิศทางไทยคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและคัดกรองข้อมูลข่าวสารมานำเสนอให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้รับทราบกันหวังว่าข่าวสารที่ทางเรานำมานำเสนอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังทุกท่านนะครับแล้วอย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนเพื่อรอรับฟังข่าวสารข้อมูลและองค์ความรู้ต่างๆที่สถาบันทิศทางไทยนำเสนอออกไปสุดท้ายนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับสวัสดีครับ